พัฒนาทักษะสร้างพลังอย่างตั้งใจ สวัสดีครับเพื่อนผู้ใหญ่ชายทุกท่าน สาระน่ารู้คู่กำลังใจในครั้งนี้มาพบกับทุกท่าน เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน สภาพเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน การทำธุรกิจ การดำเนินชีวิตท่ามกลางโรคโควิด -19 ที่ถาโถม เราต้องปรับตัวให้ทันและรอดไปให้ได้ในทุกสถานการณ์ วิธีจัดการลดความเสี่ยง การบริหารจัดการเรื่องต้นทุนบริษัท ร้านค้าของเราได้แก่ การปรับปรุงระบบต่างๆ ควบคุมค่าใช้จ่าย ลดทอนเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องใช้ในช่วงนี้ลง นำเอาทรัพยากรที่มีอยู่ไปใช้ในเรื่องที่สำคัญและจำเป็นในอนาคต การเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจส่งผลต่อหลายงานที่ต้องการทักษะแรงงานที่เปลี่ยนไป เช่น ช่างซ่อมรถยนต์ หากอนาคตเปลี่ยนไปใช้รถพลังงานไฟฟ้า จะทำให้ทักษะการซ่อมชิ้นส่วน เปลี่ยนเป็นการดูแลแบตเตอรี่แทน การค้าขายทั่วไปปรับตัวเป็นตลาดออนไลน์มากขึ้น สำหรับงานในโลกใหม่จำเป็นต้องมีทักษะที่หลากหลาย ผลสำรวจพบว่ากว่า 50% ของพนักงานทั้งหมดจะต้อง reskill คือการเปลี่ยนทักษะใหม่ที่จำเป็นต่อการทำงาน และ upskill คือยกระดับทักษะให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ เช่น ทักษะการแก้ปัญหา การคิดวิเคราะห์และนวัตกรรม ทักษะการจัดการตัวเอง เรียนรู้ด้วยตัวเอง การรับมือภาวะกดดันและมีความยืดหยุ่น การทำงานร่วมกับผู้อื่น การใช้เทคโนโลยี ทักษะภาษาอังกฤษ ทักษะดิจิทัล การคิดเชิงวิพากษ์ ทักษะด้านการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม การมีความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นมืออาชีพ และปรับตัวได้ดี ทั้งนี้ อุปสรรคสำคัญที่ฉุดการพัฒนาทักษะแรงงาน คือทัศนคติและความเชื่อที่คิดว่า ทักษะที่มีใช้ได้ตลอดชีวิต และคิดว่าสติปัญญาและความสามารถเปลี่ยนไม่ได้ ซึ่งความเป็นจริง ทักษะที่โลกใหม่ต้องการจะเปลี่ยนเร็วตลอดเวลา และเราทุกคนสามารถเปลี่ยนทักษะ เพิ่มทักษะ ด้วยการฝึกฝน พัฒนาอบรมในการใช้ชีวิตแต่ละวัน นอกจากการปฏิบัติตัวทางด้านธุรกิจและการดำเนินชีวิตแล้ว การเข้าใจถึงลักษณะที่เป็นจริง เป็นสิ่งจำเป็น พวกเราควรใช้ช่วงเวลาเหล่านี้ สำรวจตัวเอง มุ่งมั่นตั้งใจ อธิษฐาน ตั้งปณิธาน ส่งเสริมกำลังใจ เพื่อนๆ และบุคคลรอบข้าง ให้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ขอนำบทความของดร.ไดซาคุ อิเคดะที่กล่าวว่า
ทุกท่านคงรู้สึกได้ว่า ยุคปัจจุบันเป็นยุคสมัยที่ความเหนื่อยหน่ายและเฉื่อยชา เข้าครอบงำอย่างล้ำลึก ข้าพเจ้าขอให้ท่านตระหนักรู้ว่า ในยุคที่อ่อนแอเช่นนี้ พลังและความกระตือรือร้นที่จะส่งเสริมมนุษยชาติ สามารถเกิดขึ้นได้จากจิตใจที่กระฉับกระเฉง ไม่ย่อท้อ และมีความตั้งใจอันสูงส่งเท่านั้น แม้ยุคสมัยนี้จะเต็มไปด้วยความขัดแย้งของมนุษย์ที่จิตใจคับแคบ หรือความรู้สึกสิ้นหวัง และการกระทำที่ดุจดังพายุที่แปรปรวน ข้าพเจ้าหวังว่าทุกท่านจะมุ่งไปข้างหน้าอย่างมั่นคง กล้าหาญ ด้วยความสดใสร่าเริงอย่างไม่ท้อถอย
ขอขอบคุณข้อมูลประกอบบทความจากเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจ หนังสือกำลังใจ 365 วันของดร.ไดซาคุ อิเคดะ ติดตามสาระน่ารู้คู่กำลังใจได้ใน YouTube เสาหลักทองคำ แล้วพบกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ